สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำความสะอาดนะคะ ที่โรงเรียนบ้านบากนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลค่ะ อันนี้คือทีมจิตอาสานะคะ เป็นทีมทางช้างเผือกนะคะ ที่จะมาทำความสะอาดอยู่ที่โรงเรียนวันนี้ค่ะ และกิจกรรมที่เราจะทำนะคะ ก็คือการกวาดลานวัด <laughs> กวาดลานวัดกวาดโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะเป็นการทาสีแท้งน้ำแล้วก็ ตรงนั้นเลยเป็น สนาม ทารั้วทาสีอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะและในจิตอาสาครั้งนี้นะคะ เป็นค่ายของทีมช้างเผือกนะคะ ก็คือพี่ๆเขาจะให้แบ่งของเป็นแต่ละกลุ่มนะคะ ให้ทำในส่วนของต่างๆ อย่างเช่น กลุ่มนี้จะทำเกี่ยวกับการกวาดนะคะ แล้วกลุ่มหนูจะทำเกี่ยวกับการทาสี <laughs> อันนี้คือกลุ่มหนู การทาสีนะคะ แล้วทางนั้นก็เป็นกวาดเหมือนกันค่ะ กวาดคนละโซน เดี๋ยวเราไปดู